บนโลกเมื่อกว่า สี่ร้อย ล้านปีก่อน ในยุคที่ยังไม่มีไดโนเสาร์ ไม่มีต้นไม้ใหญ่ และสัตว์ที่ครองโลกใต้ทะเลก็ไม่ใช่ปลาเหมือนที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่หน้าตาเหมือนโล่บินได้ มีหางเหมือนธง และไม่มีแม้แต่ขากรรไกร มันคือหนึ่งในสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ประหลาดที่สุดที่เคยมีอยู่บนโลกนี้ นี่คือเรื่องราวของ Doryaspis สัตว์น้ำลึกลับแห่งยุคดีโวเนียน Doryaspis เป็นปลาน้ำจืดในกลุ่มสัตว์ที่ไม่มีกระดูกขากรรไกร หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าแอกนาธา มันจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วที่ชื่อว่าเฮเทอรอสตราคี และสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นที่สุดคือ โล่กระดูกแข็งที่ครอบคลุมหัวและลำตัว จนดูเหมือนแผ่นสามเหลี่ยมแบนๆ นักวิจัยเรียกส่วนนี้ว่า Head Shield หรือโล่ศีรษะ ซึ่งบางคนบอกว่ามันดูเหมือนจานบินติดหางมากกว่าปลาเสียอีก สิ่งที่น่าสนใจคือ Doryaspis อาจจะว่ายน้ำได้ไม่ดีนัก แต่มันมีแผ่นข้างลำตัวคล้ายปีก ซึ่งอาจช่วยให้มันลอยตัวได้อย่างเสถียร เหมือนว่าวที่ลอยอยู่ในกระแสน้ำ รูปทรงเหล่านี้อาจเป็นการปรับตัวเพื่อใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมเฉพาะ บริเวณทะเลตื้นหรือปากแม่น้ำที่มีกระแสน้ำไม่แรง และเต็มไปด้วยตะกอนเล็กๆ คำถามก็คือ ในเมื่อมันไม่มีขากรรไกร ไม่มีฟัน แล้วมันกินอะไร จากรูปร่างและลักษณะของปาก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า Doryaspis อาจเป็นสิ่งมีชีวิตแบบ filter feeder ที่กรองสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจากน้ำ หรือดูดซึมตะกอนจากอาหารพื้นทะเล เหมือนเครื่องกรองน้ำเคลื่อนที่ใต้ทะเลในยุคดึกดำบรรพ์ ฟอสซิลของ Doryaspis ถูกค้นพบในดินแดนที่ปัจจุบันคือประเทศนอร์เวย์และรัสเซียในยุคดีโวเนียน ซึ่งพื้นที่เหล่านี้คือทะเลตื้นขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด มันเป็นช่วงเวลาที่นักบรรพชีวินวิทยาเรียกว่า Age of Fishes ที่แม้อาจจะดูเป็นเพียงสัตว์ประหลาดจากอดีต แต่ Doryaspis คือหลักฐานสำคัญของการทดลองทางวิวัฒนาการ มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ธรรมชาติกำลังลองผิดลองถูก ก่อนที่ปลามีกระดูกและขากรรไกรจะพัฒนาเต็มตัวในภายหลัง Doryaspis ไม่ได้รอดพ้นจากการสูญพันธุ์ แต่มันได้ฝากร่องรอยไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ของชีวิต ในฐานะที่เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แปลกที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกราม แต่มีเกราะเหมือนโล่ ไม่มีครีบแบบปลา แต่ลอยน้ำได้เหมือนว่าว และนี่คือสัตว์ประหลาดจากอดีตกาลที่ลึกลับที่สุดสายพันธุ์หนึ่ง